สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่งCoinอีกครั้งนะครับครับผมช่องครูโด่งCoinก็จะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญและก็ธนบัตรนะครับบางครั้งครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อนำมาสะสมด้วยพร้อมกับบางครั้งก็มีการประกาศรับซื้อธนบัตร สำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึง ธนบัตรอีกหนึ่งชนิดนะครับซึ่งอาจจะเป็นมีเพื่อนๆพี่น้องหลายๆคนหลายๆท่านนะครับอาจจะไม่ทราบว่า ธนบัตรแบบนี้เป็นยังไงนะครับเพราะว่ามีคนเข้ามาติดต่อขายก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรครูโด่งก็เลยตัดสินใจทำคลิปของธนบัตรแบบนี้เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับนั่นก็คือธนบัตรชนิดราคา100บาทนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับหรือว่าจะเรียกกันนะครับว่าธนบัตรที่ไม่มีฟอยล์แบบนี้นะครับนี่คือธนบัตรที่ไม่มีฟอยล์ ก็โดยทั่วไปนะครับถ้าเป็นฟอยล์ก็คือจะอยู่แบบนี้นะครับบริเวณนี้เป็นฟอยล์เห็นไหมครับนี่ด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลัง วันนี้จะมาบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้ราคาที่เขาเล่นกันนะมันอยู่ที่เท่าไหร่หรือว่าเขาเล่นกันไหมอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อที่ให้ความรู้หรือว่าสำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่มีธนบัตรแบบนี้นะครับเฮ้ยเราจะจัดการกับธนบัตรแบบนี้ยังไงนะครับมาดูกันเลยนะครับธนบัตรที่ดีไซน์หรือว่าพิมพ์ออกมาเนี่ยธนบัตรตั้งแต่20บาท50บาท100บาท500บาทหรือว่า 1,000 บาทนะครับก็จะมีเส้นฟอยล์ก็คือบริเวณนี้นะครับเราจะเรียกกันว่าเส้นฟอยล์จะเห็นเป็นเงาๆนี่ครับเส้นฟอยล์ทีนี้มีบางท่านนะครับ พบเจอธนบัตรแบบนี้คือฟอยล์แบบหายไปเลยแบบเนี้ย แล้วมีการส่ง รูปภาพเข้ามาว่าครูโด่งช่วยตีราคาประเมินเท่าไหร่แต่ตอนนั้นเป็นธนบัตรชนิดราคา500บาทนะครับ สำหรับธนบัตรที่ไม่มีฟอยล์แบบนี้นะครับธนบัตรที่ไม่มีฟอยล์แบบนี้นะครับเราจะเรียกกันว่าธนบัตรชำรุดนะครับทำความเข้าใจกันนะครับถ้าธนบัตรแบบนี้เราเรียกกันว่าธนบัตรชำรุดนะครับ เดี๋ยวดูนะครับอันนี้ก็คือปกตินะครับอันนี้ก็จะชำรุดด้านหน้าด้านหลังก็เป็นเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นด้านหน้าด้านหลังเช่นเดียวกันพระเจ้าตากสินมหาราชเหมือนกันนะครับแล้วก็มีฟอยล์กับไม่มีฟอยล์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีแบบนี้นะครับครูโด่งแนะนำสามารถนำไปใช้ได้เลยสามารถนำไปใช้ได้เลยหรือใครจะเก็บเอาไว้ก็สุดแล้วแต่นะครับเพราะว่าราคาไม่เกินธนบัตรนะครับถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้ราคาไม่เกินธนบัตรนะครับ บอกเลยนะครับธนบัตรแบบนี้เป็นธนบัตรที่ชำรุดจากอะไรอาจจะ โดนเขาเรียกว่า อาจจะโดนความชื้นไม่ว่าจะเปียกฝนหรือว่าอยู่ในเครื่องซักผ้านะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มีโอกาสหลุดลอดออกได้เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับธนบัตรไม่มีฟอยล์เพราะฉะนั้นเพื่อนๆพี่ๆน้องที่สอบถามมาว่า ราคาเท่าไหร่ราคาไม่เกินหน้าธนบัตรนั้นๆนะครับครูโด่งแนะนำถ้าเกิดจำเป็นใช้ก็ใช้เลยแต่ถ้าเกิดใครดูแล้วยังไม่จำเป็นที่อยากจะใช้ก็ยังไม่ต้องใช้นะครับสำหรับธนบัตรแบบนี้วันนี้เป็นการแบ่งปันความรู้กันนะครับแต่โดยเฉพาะถ้าเกิดมีใครเสนอขายนะครับธนบัตรมีฟอยล์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องแล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องเอ้ยเอาดีกว่าซื้อดีกว่า ก็อะไรอย่างนี้ก็ครูโด่งแนะนำนะครับราคาไม่เกินหน้าธนบัตรนี่คือเรื่องราวดีๆแล้วก็ข้อมูลดีๆที่ครูโด่งอยากจะมาบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องธนบัตรมีฟอยล์หรือไม่มีฟอยล์เพราะฉะนั้น สุดแล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆพิจารณาเอาเลยจะเก็บหรือว่าจะใช้แต่ของครูโด่งก็ แนะนำตามที่ครูโด่งนะครับราคาไม่เกินหน้าธนบัตรแต่ถ้าเกิดใครมีธนบัตรนะครับมีธนบัตรแล้ว ตัดเกิน ครูโด่งเคยประกาศเอาไว้นะครับยังไม่มีเลย เป็นเนื้อเกินออกมาตรงนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องกระบวนการตัดขาดอย่างนี้ครูโด่งรับซื้อนะครับใครมีก็สามารถพูดคุยกันหรือ ใครมีเลขแบบนี้เช่น592สมมตินะครับ592แต่ว่าข้างบนเป็น582เนี่ยเลขไม่ตรงกันอะไรพวกนี้ครูโด่งก็รับซื้ออยู่แต่ถ้าเกิดธนบัตรที่มีฟอยล์ครูโด่งยังไม่ได้รับซื้อนะครับทำความเข้าใจกันนะครับครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะได้ประโยชน์นะครับเกี่ยวกับเรื่องธนบัตรสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you.